ขอไม้ที่สองขึ้นไปขอไม้ที่สอง ขอไม้ที่สองไม้ที่สองต่อ ไม้ที่สองต่อขอขึ้นไปขอขึ้นไป อย่าลงมาอย่าลงมา อย่าลงมาอีลาอย่าลงมา โอ้ย สีแง่แล้ว สีแง่แล้วสีแง่แล้ว โอเคขึ้นไปขึ้นไปจึกขึ้นไป จึกขึ้นไป จึกขึ้นไปนิดนึงจึกขึ้นไปอีก นั่นแหละนั่นแหละขึ้นไป มันจะสายแล้วเร็วๆจะไปทำงานต่อ จึกขึ้นไป โอเค โอ้ยเนาะ ใจสิลาดสิขูดสิหลุดสิขาด เมื่อวานปิดบวกวันนี้ก็ขอปิดบวกเด้อ เริ่มต้นเดือนใหม่เดือน ตุลาเดือนที่เที่ยงตรงคือเดือนตุลา ตุลาคือเที่ยงตรง โอเคมีสิทธิ์ขึ้นแท่งต่อไป แท่งต่อไปมีสิทธิ์ขึ้น เอาขึ้นไปขึ้นไป จะลงมาทำไม ลงอีกลงอีก ลงไปอีกนะ ติดแต่ใส่นี่ตลอดเนี่ย ใส่ นี่มีแรงมากเลย ยาวขึ้นไปแล้ว ยาวแล้ว แทงต่อไป แทงต่อไปขึ้น แทงต่อไปแทงต่อไป ลงมา reject ลงมา reject อ้าวลงมา reject ก่อน ลงมาก่อนลงมาก่อน ลงมา reject ลงมา reject ลงมา reject นิดนึง เอาลงมาแค่นี้ ขึ้นไปทีนี้ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปโอเค ตรงนี้มีเส้นกริด ผมเพิ่งเห็นเส้นกริดตรงนี้ มีเส้นกริด เพราะด้านนี้มันขึ้นเลยไส้นี่แหละ เลยไส้แท่งแดงนี่แล้วขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปลุ้นเลยขึ้นไปขึ้นไป เขียวขึ้นไปเขียวขึ้นไป เขียวขึ้นไปอีละเขียวขึ้นไป อีละอีละเขียวขึ้นไปนิดนึงนิดนึงขึ้นไป ขึ้นไปกระชากขึ้นไปดันขึ้นไป ดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไป2 วิ 3 วิดันขึ้นไปดันขึ้นไป โอเค โอเคโอเค โอเคสามไม้ติด สามไม้ติดแล้วพี่น้อง ตามวินัยแล้วไป 3,000 วันนี้งบน้อยถอนมาจากเมื่อวานเหลืองบ โอเคสามไม้ติดถ้ายาวไปมันจะอันนั้นวันนี้ OTC ด้วย โอเคจบสวยๆเดี๋ยวผมอธิบายนี่นิดนึงอธิบายนิดเดียว อธิบายก่อน นี่นะ เมื่อกี้ผมเห็นแท่งก่อนหน้านั้น ไส้มันเลยไส้เส้นแดงตัวนี้เส้นแดงนี้ แท่งแดงนี้ แท่งแดงนี้ แท่งนี้ แท่ง confirm ตัวนี้ แท่งก่อนที่ผมจะกดนะเส้นเขียวเนี่ย ไส้มันเลยขึ้นไปเนี่ย ไส้มันเลยแท่งแดงขึ้นไปเพราะว่าแท่งนี้เมื่อก่อนนะมันขึ้นมาชนไส้แดงนี่มันลงชนสองแท่งเนี่ย ชนไส้แดงเนี่ยลง แล้วทีนี้เส้นนี้แท่งนี้มันเลยแท่งไส้แท่งแดงนี่ขึ้นไปแล้วแท่งนี้ผมก็เลยเข้าประกอบกับผม เห็นเส้นกริดอยู่ตรงนี้พอดีเมื่อกี้ เส้นกริดผมไม่ได้ใส่สีไว้ผมเลื่อนเส้นขึ้นมาเมื่อกี้ ก็เลยกดขึ้นไปโอเคจบงาน จบเร็ววันนี้ มาเร็วเคลมเร็วพอพักผ่อน พักผ่อนพักผ่อน นี่นะเนี่ยนะเดี๋ยวผมให้ดูใหม่ ผมให้ดูใหม่ เอากรอบเนี่ย เนี่ย เนี่ยใส่แท่งแดงตัวเนี้ย กับตัวเนี้ย เนี่ย เส้นเนี้ย นะมันเลยนั่นเลยไส้แท่งแดงนะขึ้นไปผมก็เลยเข้าออเดอร์ตัวนี้ดีนะมันผมได้ราคาต่ำเมื่อกี้ ถ้าท่านกดตรงนี้ว่าไม่ได้เลยแพ้ โอเคจบงาน จบงาน